สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวจินตนา เจริญหงษ์ษา วันนี้จะมารายงานข่าวเกี่ยวกับ อย. เปิดชื่อเครื่องสำอาง 16 รายการอันตราย จากร้านค้าออนไลน์ สารห้ามใช้ สเตียรอยด์ ปรอท หลังตรวจสอบและสั่งซื้อจึงขอประกาศให้ประชาชนทราบ วันที่ 28 มกราคม 2567 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า สำนักคณะกรรมการอาหารและยา อย. ได้ตรวจสอบและสั่งซื้อตัวอย่างเครื่องสำอาง พบการตรวจสอบทั้ง 16 รายการ พบสารที่ห้ามใช้ในส่วนผสมในการผลิตเครื่องสำอาง จึงขอประกาศผลการตรวจสอบหรือผลวิเคราะห์เครื่องสำอางให้ประชาชนทราบดังนี้ สารอันตรายของเครื่องสำอางดังกล่าวได้แก่ 1. ผลิตภัณฑ์ที่ผสมสารสเตียรอยด์ 2. ผลิตภัณฑ์ที่ผสมสารประกอบของปรอท 3. ผลิตภัณฑ์ที่ผสมสารไฮโดรควิโนน 4. ผลิตภัณฑ์ที่ผสมกรดเรติโนอิก ตัวอย่างของผลิตภัณฑ์ที่มีสารอันตราย ยกตัวอย่างมาเพียงบางส่วนนะคะ 1. หมอยันฮีชุดครีมบำรุงหน้ากล่องเขียว พบสารปรอทและสเตียรอยด์ 2. หมอยันฮีชุดครีมหน้ากล่องทอง พบสารปรอทและโดครีอิก 3. หมอยันฮีชุดครีมหน้ากล่องชมพู พบสารปรอทและไฮโดรครีอิก 4. หมอยันฮีชุดครีมหน้ากล่องม่วง พบสารปรอท 5. หมอยันฮีชุดครีมหน้ากล่องใส พบสารปรอทและเรติโนอิกค่ะ ข้อแนะนำนะคะ ขอเตือนให้ประชาชนเลือกซื้อเครื่องสำอางด้วยความระมัดระวัง ซื้อจากร้านค้าที่มีหลักแหล่งแน่นอน ฉลากภาษาไทยมีข้อความที่กำหนดอย่างครบถ้วน ได้แก่ ชื่อเครื่องสำอาง ชื่อทางการค้า ประเภทเครื่องสำอาง ชื่อของสารที่ใช้เป็นส่วนผสม วิธีใช้ และชื่อที่ตั้งของผู้ผลิต ผู้นำเข้า ปริมาณสุทธิ ครั้งที่ผลิต เดือนปีที่ผลิต หรือปีเดือนที่ผลิต คำเตือน ถ้ามี เลขที่ใบจดแจ้งสำหรับร้านค้าที่มีเครื่องสำอางเพื่อจำหน่าย และต้องซื้อจากผู้มีหลักแหล่งน่าเชื่อถือ และมีหลักฐานการซื้อขายที่ระบุชื่อและที่ตั้งของผู้ขายได้อย่างชัดเจน กรณีที่พบผลิตภัณฑ์ที่สงสัยว่าจะเป็นอันตราย สามารถตรวจสอบหรือแจ้งร้องเรียนได้ที่สายด่วน อย. 1556 หรือผ่านตู้ ปณ. 1556 ปณฝ. กระทรวงศึกษาธารณสุข จังหวัดจันทบุรี 11004 หรือสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทั่วประเทศค่ะ ขอบคุณค่ะ